ตอนที่ 171 ปลดดาบฉีกหน้ากาก ถังจื้ออี้ชูดาบเป่ยเหลียงขึ้น พลเกราะด้านหลังต่างชูทวนดันเข้ามา ถังจื้ออี้แสยะยิ้มมองพวกนกกาสมหัว ในหลงจิงจิ้น ไม่มีสิ่งใดที่ผู้บังคับการกองร้อยธงปักษาอย่างเขาไม่กล้ากระทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากทุ่มเททุกวิถีทาง ทำให้จงเฉิงซินได้ครองแท่นฝนหมึกปลาไปชิ้นนั้น ก็เท่ากับมีป้ายทองละเว้นโทษตาย ยันปกปักชีวิตที่สกุลจงมอบให้ ศักดิ์สิทธิ์กว่ายันที่วาดโดยเจินเหรินของบูตึงเสียอีก ผู้บังคับการกองร้อยแต่ละจิน แต่ไรมามักลงดาบกับสำนักพรรคต่างๆเพื่อแลกกับคุณงามความชอบทางการทหาร หากคิดเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็ว แต่มือไม่เปื้อนเลือดเพราะห่างไกลจากการรบบริเวณชายแดนย่อมเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด ถังจืออี้ย่อมไม่ใช่เพื่อหลิวหนีหลงถึงเปิดฉากเข่นฆ่าสังหารครั้งใหญ่ เพียงแต่หัวกะโหลกของพวกกบฏสมควรตาย100 กว่าคนของพรรคปลามังกร เพียงพอเป็นคุณงามความชอบยิ่งใหญ่ ทำให้จงเฉิงซินผู้ว่าการคนต่อไปของหลงจิงจิ้นยิ้มหน้าบาน ในเมื่อที่ปรึกษาทางทหารพื้นเพไม่กระจ่างเป็นฝ่ายวิ่งชนเกือกม้าเอง ถังจื้ออี้ก็ไม่ถือสาจะเชือดเพิ่มอีกคน ขอเพียงแม่ทัพใหญ่จง ผู้เป็นเข็มตรึงสมุทรอยู่ในหลงจิงจิ้น อย่าว่าแต่หลงจิงจิ้น ต่อให้เป็นหลิงโจวก็ไม่มีผู้ใดกล้าต่อต้าน ที่สีเปยจือสนใจก็คือ ความสัมพันธ์เบื้องหลังจากการสมรสของถังจืออี้ ระหว่างเดินทางมาหลงจิงจิน ในมือก็ถือบันทึกสาแหรตระกูลโดยละเอียดของหลงจิงจิน ถังจืออี้นับเป็นเพียงปลาตัวน้อยในสายตาของสีเปยจือ เขาอยากให้ผู้ว่าการหลงจิงจิ้นทั้งเก่าและใหม่ รับผิดชอบโยนปลาตัวน้อยนี้ขึ้นเขียง จะทอดหรือนึ่งย่อมมีคนตัดสินใจ ตอนนี้เขายิ่งสนใจระดับความแหลมคมของพลเกราะท้องถิ่นเหล่านั้น เหล่านี้เป็นตัวตัดสินระดับความหนาของกำลังรบแห่งทัพอาชาเหล็กเปยเหลียง ทหารม้าชายแดน20 กว่าหมื่น หากปลาชัยพ่ายแพ้ เปยเหลียงพื้นที่เล็กแคบที่อยู่ระหว่างกลางจะยืนหยัดไปได้ถึงเมื่อใด เฉินเลี่ยงซีด้านหลังสีเฟื่องเหนียนก้มหน้าไม่เปล่งคำ ห้านิ้วของสองมือดีดใส่กันแผ่วเบา ลำดับในสัมมโนประชากรและการจัดสรรที่นาของเปยเหลียงแบ่งเป็น5ระดับ ราษฎรที่ดิ้นทุรนทุรายใต้ชนชั้นอำนาจบาตรใหญ่อย่างผู้บังคับการกองร้อยธงปักษา20 กว่าปีมานี้ สั่งสมความชิงชังไว้เท่าใดกันแน่ โลกล่าล่วงรู้ว่า เป่ยเหลียงยืนหยัดพ่อเป่ยเหลียงอ๋องเพียงผู้เดียวดำรงทัพอาชามังกร30 หมื่นนาย ปกป้องราษฎรร้อยหมื่นครัวเรือนที่ทั้งยากจนและทุกข์ยาก หากผู้เฝ้าประตูตะวันตกเฉียงเหนือของจักรวรรดิแห่งนี้ หนีไม่พ้นการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย เป่ยเหลียงอ๋องรุ่นที่สอง จะมอบประโยชน์เป็นรูปธรรมที่แตกต่างออกไปอย่างใดให้แก่ราษฎรได้บ้าง ทางจื้ออี้ แน่นอนไม่ได้คิดว่าสองบัณฑิตนั่นไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา ดาบเป่ยเหลียงในมือตวัดแผ่วเบา เอ่ยเสียงทุ้มว่า จับกุมให้หมด ใครขัดขืนบันคอ สีเฟิ่งเหนียนมองท้องฟ้า จุดดำยิ่งเห็นเด่นชัด ร่มโฉกแหวกเมฆลงมา สองกรงเล็บของเหยี่ยวชิงไปเกาะบนแขนสีเฟิ่งเหนียน สองปีกขาวราวหิมะกระพือพลึบพลับคู่หนึ่ง ก่อนหันหน้าไปมองทุกคน ท่าทางดุร้ายไม่สามัญ สีเฟิ่งเหนียนลูบหัวเสี่ยวไป มันก็จิกแส้ม้ากลางฝ่ามือเขา เด่นชัดว่าเชื่องอย่างยิ่ง เลี้ยงนกอินทรีเลี้ยงเหยี่ยว ไม่ยากสำหรับครอบครัวพอมีเงิน เพียงแต่อาชาชั้นเลิศกับชั้นเลวก็แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว นกเหยี่ยวก็เช่นกัน ถังจื้ออี้ถือกำเนิดในตระกูลปัญญาชนของแท้ ผนวกกับ สถานะหลานของตระกูลแม่ทัพ ย่อมมีสายตาไม่เลว ถึงกับนึกฉงนสงสัย เพียงแต่ลูกธนูที่ยิงออกไปแล้ว ไม่อาจเก็บกลับคืนได้ทันที กำลังคิดว่าจะไว้ชีวิตที่ปรึกษาทางทหาร ถนนทั้งสายด้านหลังพลันสั่นไหวรุนแรง เหมือนเห็นบทขนาดยักษ์หมุนกลิ้งไม่หยุด ทำให้ทางจื้ออี้ตระหนก เสียงเช่นนี้ ทำให้ผู้บังคับการกองร้อยธงปักษาที่เคยผ่านชายแดนมาแล้ว นึกเทียบกับแรงสั่นสะเทือน ยามทหารม้าโยโจเกิน500นายห่อตะบึงภายในเมือง ทางจื้ออี้ยังหวาดหวั่นถึงเพียงนี้ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงพลเกราะ ที่ไม่เคยผ่านการรบตามแนวชายแดนมาก่อน ไม่ต้องให้ผู้บังคับการกองร้อยพูดพล่าม ต่างหันขวับไปมองทันที วังจือสวมเกราะพกดาบ สาวเท้ายาวเข้ามาในโรงฝึกยุทธ วังจือหลังจากสร้างคุณงามความชอบที่หอกระบี่แล้ว ก็ไม่ได้ก้าวหน้าราบรื่นดังหวัง แต่เจรจากับแม่ทัพใหญ่ ได้บังคับบัญชาทหารเพียง1,000 นาย ไม่มียศแม่ทัพเป็นรูปธรรม แต่กลับปลาบปลื้มยินดีราวเด็กน้อย ก่อนออกจากเหลียงโจว แม่ทัพใหญ่สัญญาว่าภายใน3 ปี 4 ตำแหน่งรองผู้บัญชาการทัพเปยเหลียงย่อมเป็นของวังจือ1ตำแหน่ง ยิ่งกว่านั้น หลังจากต่อกรกับหานเตียวซื่อแล้ว พละกำลังก็ยิ่งมั่นคง ประหนึ่งดาบในฝักหล่อเลี้ยงความแหลมคม ความหยาบกระด้างน้อยลงหลายส่วน กลมกลืนขึ้นหลายส่วน เกรงว่าเผชิญหน้ากับจงหงกูก็ห่างไกลกันไม่มาก ทันทีที่วังจือเข้ามาในโรงฝึกยุทธ นอกจากพวกของบุรุษหนุ่มที่มีเหยี่ยวเกาะบนมือ คนอื่นๆต่างไม่กล้าโอหัง กระทั่งทางจื้ออี้ก็รีบเก็บดาบเข้าฝัก พลิกตัวลงจากหลังมา ประสานมือคำนับ แม่ทัพต่ำต้อยทางจื้ออี้ คารวะแม่ทัพวัง วังจือปลายตามองสีเปยจืออย่างคล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจปราดหนึ่ง เมื่อสบสายตาแล้วก็ลาดสายตาเงียบๆสายตาของวังจือมองไปถึงที่ใด ประมุขหลิวและชายชราในพรรคต่างอกสั่นขวัญแขวน แม่ทัพยุทธผู้นี้ มิใช่ทางจื้ออี้จะเปรียบได้โดยเด็ดขาด วังจือไม่รู้จักสีเฟิ่งเหนียนที่สวมหน้ากากในตอนนี้ และจำเฉินเลี่ยงซีปัญญาชนยากจนไม่ได้ เขารู้จักเพียงสีเปยจือ เนื่องเพราะคนผู้นี้ อาศัยด้วยวาจาของแม่ทัพใหญ่ ต่อให้เขาและหงซูเหวินรองแม่ทัพ และทหารม้าตั้งพันนายตายสิ้น บัณฑิตผู้นี้ก็ห้ามตาย เพียงคิดก็รู้ได้ว่าที่ปรึกษาทางทหารนามว่าสีเปยจือผู้นี้ สำคัญถึงขั้นใดต่อเปยเหลียง หากไม่ทราบถึงฐานะที่แท้จริงของสีเปยจือ วังจือเกือบคิดว่าสีเปยจือเป็นบุตรนอกสมรสของแม่ทัพใหญ่เสียด้วยซ้ำมารดามันเถอะ กล้าสังหารสีเปยจือผู้เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าของข้าเหรอ ไม่ต้องเอ่ยถึงตำแหน่งผู้บังคับการกองร้อยเล็กจ้อยอย่างเจ้า ต่อให้จงหงอูลงมือชักดาบด้วยตนเอง ข้าวังจือก็กล้าสะบั้นสังหาร หงซูเหวินหลังออกจากค่ายอักษรเฟิ่งแล้ว นับว่าหนึ่งก้าวทะยานฟ้า สมรภูมิด่านเทียเหมิน เขาสังหารทหารอี้หลิน6นาย ราชองครักษ์ดาบทองอีก1นาย แม้มี2กะโหลกได้จากการเก็บตก แต่รอดจากการรบมาได้เป็นความสามารถ เก็บตกก็เป็นความสามารถ นอกจากหงซูเหวิน ยังมีทหารม้าค่ายอักษรเฟิ่งอีก30กว่านายเข้าร่วมทัพ ทหารเหล่านี้ก็เหมือนหงซูเหวิน เลื่อนขั้นอย่างรวดเร็วแต่ชื่อเสียงยังคงไม่โดดเด่น เรื่องที่เคยเป็นทหารอาสาม้าขาวถูกปิดบังอำพรางไว้ วางเอวหงซูเหวินแขวนดาบคู่ ติดตามด้านหลังวังจือท่าทางสลึมสลือเหมือนแต่ไรมา คล้ายพยัคฆ์เฒ่างีบหลับ วังจือไม่ลังเลแม้แต่น้อย ยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ปลดดาบ ในสายตาทัพเปยเหลียง ถูกบีบให้ปลดดาบเป็นความอัปยศอดสูโดยไม่ต้องสงสัย เหมือนขุนนางบุญในราชสำนักถูกปลดหมวกขุนนาง สีหน้าทางจื้ออี้ไม่น่าดูชม ปลดดาบพกอย่างเชื่องช้า แม้เขาหวั่นเกรงแม่ทัพต่างถิ่นที่พื้นภูมิไม่กระจ่าง แต่ขณะปลดดาบก็กัดฟันถามว่า ข้าบังอาจถามแม่ทัพสักคำ เหตุใดถึงให้พวกข้าปลดดาบ วังจือเอ่ยเสียงเย็นชา อย่ามาพูดพร่ำกับข้า ให้จะปลดดาบก็ปลดดาบ ไม่จำนนหรือ เก่งนักก็ไปร้องทุกข์กับผู้หนุนหลัง อัญเชิญผู้หนุนหลังที่ทำให้ข้าเก็บคำสั่งคืนได้มา ถ้าทำได้นับว่าเจ้ามีฝีมือ ต่อไปวังจือพบเจ้าจะหลีกทาง อ้อมไปเดินถนนสายอื่น บอกความจริงกับเจ้าก็ได้ ข้าขวางหูขวางตา ผู้บังคับการกองร้อยที่ช่อฉนฉกของเข้าเต็มย่ามอย่างเจ้ามานานแล้ว ผลประโยชน์วันเดียวเทียบกับเงินบำเหน็จครึ่งปีของข้า ไม่รู้จักแบ่งมาเซ่นไหว้กันบ้างหรือ วันนี้จะปลดดาบของเจ้า สีเปยจือเป็นพี่น้องข้า หลายวันมานี้ ถูกพวกเจ้ากีดกันอย่างร้ายกาจ อย่าเห็นว่าที่ปรึกษาทางทหารไม่ใช่ขุนนาง พรุ่งนี้อาจได้แทนที่ตำแหน่งผู้บังคับการกองร้อยทุงปักษา อาจจมติดเต็มบั้นท้ายอย่างเจ้า ผู้ใดมาเป็นผู้บังคับการกองร้อยก็ถูกหลักทำนองของธรรมกว่า ปลดดาบแล้ว ก็พาลูกสมุนไสหัวออกไป ถังจื้ออี้เดือดดาลในใจไม่มีใดเกิน แม่ทัพต่างถิ่นถึงกับมีท่ากินไม่น่าดูชมขนาดนี้ ถึงขั้นในน้ำแกงข้นหนึ่งชาม ไม่มีน้ำไม่มีน้ำมันแล้ว ยังจะถอนฟืนใต้กระทะให้ได้ จะกินผลประโยชน์แต่ผู้เดียวหรือ ใบหน้าฉายรอยยิ้มเย็นชาและโมโห เจ้าทำเช่นนี้ อย่าโทษหากคนอื่นทำตามบ้าง ถังจื้ออี้ปลดดาบโยนลงบนพื้น พอเขาทิ้งดาบ พลเกราะในโรงฝึกยศ ต่างโยนหอกทวนและดาบเปยเหลียงทิ้ง หน้าตาเต็มไปด้วยความแค้นเคือง คนนางสูงกว่าหนึ่งขั้นกดทับคนตาย หากให้ต่อกรกับพรรคปลามังกรที่ไม่มีคนหนุนหลัง พวกเขาย่อมกระทำตามอำเภอใจได้ แต่ให้ต่อกรกับแม่ทัพบังคับบัญชาทหารม้าพันนาย พวกเขาไม่กล้า แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อว่าผู้บังคับการกองร้อยจะเสียท่าในถิ่นตนเอง ถังจื้ออี้ผู้นี้ เป็นบุคคลยิ่งใหญ่มักไปเป็นอคันตุกะที่จวนสกุลจง ในหลงจิงจิน จะดูว่าใครมีฐานะหรือไม่ ให้ดูที่เคยได้ครองสาวใช้งดงามของคุณชายสกุลจงหรือไม่ ฐานะเป็นอย่างไร ดูได้ง่ายๆจากจำนวนสาวใช้งดงามก็พอ สองอนุของถังจื้ออี้ก็มาจากจวนสกุลจง ถังจื้ออี้ถูกหมิ่นแคลนเช่นนี้ ไม่สนใจแล้วว่าเบื้องหลังของวังจือคือผู้ใด แต่มีสักกี่คนเทียบกับจงหงอู่ผู้บัญชาการทัพมาได้ เยียนเหวินหลวนนับเป็นหนึ่ง แต่พื้นฐานของแม่ทัพผู้นั้นอยู่ที่โยโจ วังจืออย่างเจ้า หากสามารถขึ้นเรือใหญ่ลำนั้นได้ จะมาอาศัยใต้ชายคาผู้อื่นที่หลงจิงจิ้นทำไม ถังจื้ออี้หลังจากปลดดาบตามกฎแล้ว ก็ประสานมือคำนับกล่าวอำลา เงยหน้าพลางยิ้มเจ้าเล่ห์เอ่ยเสียงเบาว่า แม่ทัพวังดำเนินการโดยไม่คำนึงถึงกฎทัพเปยเหลียง ไม่กลัวถูกกรรมตามสนองทันตาหรือ วังจือคล้ายบุรุษบุ่มบ่ามไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ สะแยะยิ้มเอ่ยว่า รีบไสหัวไปให้ไว ข้าไม่เหมือนเจ้าที่ชอบกระดิกหางให้ผู้อื่น ข้าสั่งสมคุณงามความชอบทางทหารมาทีละนิด ไม่เคยเชื่อเรื่องเบื้องหลังผู้หนุนหลังอันใดนั่น เชื่อแต่ดาบเปยเหลียงในมือ จงหงอูนกแก่นั่น มิใช่แม่ทัพสวามิภักดิ์อีกต่อไปแล้ว นกแก่ไร้ขน หลับหูหลับตายุ่งกับผายลมอันใด ถังจื้ออี้ไม่ต่อปากต่อคำ เพียงเดินเฉียดไหล่ผ่านไป ประมุขหลิวให้สลดใจ ว่ากันว่า ยุทธภพมักดำกินดำ คาวโลหิตอย่างยิ่ง ดำกินดำในแวดวงขุนนาง ไม่เห็นโลหิต แต่อำมหิตหน้าด้านเสียยิ่งกว่า ช่างเปิดหูเปิดตาโดยแท้ ทว่า ในเมื่อมีแม่ทัพท่านนี้ช่วยตึงสถานการณ์ สำนักพยัคฆ์ไพศาลจิ้งจอกอาศัยบารมีพยัคฆ์ย่อมไม่กล้าล่วงเกิน ทำให้คนในพรรคบางส่วนมีเวลาหลบหนี ได้เท่าใดก็เท่านั้น ในเมื่อเปยเหลียงไม่ปลอดภัย หนีออกจากที่นี่ไปก่อนก็ได้ ดีกว่าถูกเนรเทศไปชายแดน ประมุขหลิวถอนหายใจยาวเฮือกหนึ่ง ก่อนฉีกยิ้ม เชิญแม่ทัพท่านนั้นเข้าไปดื่มน้ำชาในโถง หวังจือไม่ปฏิเสธโบกมือทีหนึ่ง500ทหารม้าที่นำมาด้วยกระจายกำลังคุ้มกันพรรคปลามังกร ในโถงใหญ่เหลือเพียงหลิวนีหลง ส่วนคนอื่นต่างแยกย้ายไปจัดการเรื่องหลบหนี ต่างภาวนาว่า ขอให้ยังไม่ถึงขั้นคับขันอันตรายจนปิดประตูเมือง หวังจือนั่งลงอย่างผ่าเผย ดื่มน้ำชารวดเดียวหมดจอก หงซูเหวิน เดิมทีคิดยืนข้างสีเฟิ่งเหนียน แต่สีเฟิ่งเหนียนทำท่ากดมือเป็นในให้นั่งลง หงซูเหวินจึงนั่งลงดื่มชา เขาเป็นพวกไร้รสนิยม ดื่มชาพลางเคี้ยวใบชาไปด้วย หลิวหนีหลงเห็นหวังต้าสือยืนเซ่อซ่าอยู่ข้างสีเฟิ่งเหนียน ก็เดินเข้าใกล้และกระชับเสียงเบา ยังไม่ไปอีก ไม่อยากมีชีวิตแล้วหรือ ใน1 ปีมานี้ หวังต้าสือได้รับการดูแลดีขึ้นในพรรค มีเนื้อตุ๋นมีข้าวสวย ร่างสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็ไม่ใช่สูงไม่สู้หลิวหนีหลง บัดนี้นับว่าสูงพอๆกัน แต่ความน้อยเนื้อต่ำใจและความเหนียมอายที่สั่งสมมาหลายปี ยังคงทำให้หวังต้าสือหน้าแดงก่ำ รวบรวมความกล้าอย่างหวั่นๆกล่าวว่า คุณหนู ข้าพอมีทักษะยุทธไม่กลัวตาย หลิวนีหลงร่ำไห้หรือหัวเราะก็ไม่เชิง ยุทธเล็กน้อยของเจ้านั่นทำอันใดได้ อย่าเอาแต่อารมณ์ ไม่มีใครไม่รักชีวิตอย่างเจ้า รีบไป นางถลึงตาใส่ หวังต้าสือก็ทำอันใดไม่ถูกแล้ว ได้แต่มองไปทางคุณชายสี่ ผู้มีคนที่กำลังยิ้มอย่างขบคิด ในสายตาของหวังต้าสือ มีเพียงคุณชายสีเอ่ยเหตุผลเกลี้ยกล่อมคุณหนูได้ และมีเพียงผู้ถึงพร้อมทั้งบุญบูอย่างคุณชายสี ที่เหมาะสมกับคุณหนู เขาไม่หวังสร้างวีรกรรมวีรบุรุษช่วยสาวงาม เพียงแต่รู้สึกว่าได้ร่วมทุกข์ฝ่าฟัน ถึงนับว่าไม่เสียแรงที่ได้ท่องยุทธภพด้วยกัน สีเฟิ่งเหนียน ลูบขนเหยี่ยวชิงไปไปพลางเอ่ยเกลี้ยกล่อมไปพลาง เอาละ ต้าสือรั้งอยู่ที่นี่ก็ไม่เป็นอันใด หลิวหนีหลงส่ายหน้ากล่าวว่า ไม่ได้ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยอย่างโมโห เจ้าดูแลพรรคได้หรือ หากเจ้าทำได้ พรรคปลามังกรก็ไปหาเรื่องผู้บังคับการกองร้อยธงปักษา และใต้เท้าผู้ว่าการหลงจิงจิ้นในอนาคตสิ ทรวงอกหลิวหนีหลงสะท้อนขึ้นลง สูงสูงต่ำต่ำ ทัศนียภาพน่าหลงไหล ดีที่สีเฟิ่งเหนียนมีเรื่องให้ขบคิดในใจ จึงไม่ได้เอาเปรียบเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้น คงได้ต่อสู้ภายในก่อน จากนั้น ถังรุ่ยที่ปรึกษาของจวนสกุลจงก็มาทำหน้าที่เจรจา ตำแหน่งทางขุนนางของถังรุ่ยไม่สูงนัก เป็นขุนนางระดับกลางๆโทขั้นเจ็ด วางมาดใหญ่โตยิ่ง ไม่หวั่นเกรงวังจือแม้แต่น้อย สั่งการด้วยท่าทียิงพยอง กล่าวว่า วังจือไม่เห็นแก่หลวงจีนก็เห็นแก่พระพุทธรูป อย่าข้ามเขตข้ามแม่น้ำกระทำการ เตือนแม่ทัพวังว่าที่นี่ผู้ใดเป็นใหญ่ ทำเอาวังจือฟังแล้วรำคาญ สั่งพลเกราะจับคมและทุบตีหนึ่งยก เท่ากับหักหน้าผู้มีอำนาจทางการทหารทั้งสองฝ่ายของหลงจิงจิ้นโดยสิ้นเชิง สีเป่ยจือนั่งข้างสีเฟิ่งเหนียน มองอย่างดูดาย จิบชาหนึ่งคำ เอ่ยเสียงเบาว่า เรื่องเหล่านี้เดิมทีสมควรช้าไปอีก2 ปี สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้ากล่าวว่า ขาดพร่องเวลา มีโรคเรื้อรัง ขูดกระดูกเฉือนเนื้อก็ได้ ไม่จำเป็นต้องค่อยๆรักษา ท่านให้ข้าเป็นที่ปรึกษาทางทหารสักหลายวันหน่อยไม่ได้หรือ จะให้เป็นผู้ว่าการที่พาดเหนือกองเพลิงเร็วขนาดนี้ให้ได้หรือ คนเก่งก็เหนื่อยมากหน่อย ต่อไปทัพหลงจิงจิ้นจะกลูเข้ามา จะจัดการการรบครั้งใหญ่จริงหรือ ตามกฎทัพ แม่ทัพสวามิภักดิ์มีทหารคุ้มกัน800นั่นต่างหากถึงเป็นตัวหลัก กลัวแต่ว่า800แหลมคมจะไม่มา หลิวหนีหลง ฟังคำสนทนาดังทายปริศนาของทั้งสอง ให้มึนงง จึงไม่ขบคิดเสียเลย ส่วนคำว่าแม่ทัพผู้ว่าการ นางกำลังใจลอยจึงไม่ได้สังเกต รวมทหารของถังจืออี ทหารทั้งสิ้น1,000 กว่านายล้อมโรงฝึกยุทธของพรรคปลามังกร คนชายในชุดหรูหรา ถือป้านจือซานำผู้รู้ใจมาเพียงไม่กี่คน เดินเข้ามาในโรงฝึกยุทธอย่างสง่างาม หากไม่ใช่ว่าฝีเท้าแผ่วเบา คงมีปัญญาชนปรบมือชมว่าเป็นท่าทีแห่งเมธีแผ่นดิน ไม่ทันเอ่ยวาจาปราดเมธีก็ถูกคนจับกม มัดสองมือไพร่หลัง คนชายผู้นี้ โวยวายว่าข้าคือจงเฉิงซินบุตรชายของสกุลจง ไม่สนใจว่าป้านชาล้ำค่าจะตกพื้นแตกกระจาย เสียงอึกทึกครึกโครมดังขึ้นทั้งนอกในพักปลามังกร รออีกครู่หนึ่ง เสียงเกือกม้าพลันดังขึ้นอีก เสียงฝีเท้าสับสนอลหม่านกว่าเสียงฝีเท้าทหารหลงจิงจิน แม่ทัพชราแต่ร่างกายยังกำยำผู้หนึ่งถือทวนในมือ บุกฝ่าเข้ามาในโถงใหญ่ ผมเผ้าขาวโพลนทั่วศีรษะ ตวาดเดือดดาล สารเลวบ้านใด บังอาจอาละวาดในพื้นที่ของข้า สีเฟิ่งเหนียนวางแส้ม้าลง เขย่าแขนไล่เหยี่ยวชิงไปไป ค่อยๆลุกขึ้น ยิ้มในหน้า นิ้วแตะใกล้ๆจอนผม ค่อยๆฉีกหน้ากากทีละน้อย ข้าแซ่สี สีของสีเซียว นามว่าเฟิงเหนียน